SET Index ขึ้นมายืนอยู่ในระดับ 1,300 จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลยุทธ์จะต้องปรับไหมนะคะ แล้วก็ใครที่รอจังหวะเข้าหุ้นอยู่ ตัวไหนยังพอเข้าได้บ้าง ตัวไหนที่ขึ้นมาแล้วถึงเวลาที่ต้องขาย หรือว่ายังไม่ขายดีถือรันกำไรต่อไปนะคะ พูดคุยทิศทางหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ กับทางด้านของผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.โกลเบล็กนะคะ อยู่ในสายกับคุณธวัชชัย อัศวพรไชยค่ะ สวัสดีค่ะคุณธวัชชัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณธวัชชัยคะแนวโน้มหุ้นไทยบ่ายนี้น่าจะทรงตัวอยู่ในระดับสูงแบบนี้ต่อเนื่องไหมคะ
ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะยังมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ขึ้นไป test แนวต้านอยู่ ที่ประมาณ310จุดกับ315จุดนะตอนนี้
ค่ะ
อย่างตอนเช้านี้ขึ้นไป311ก็ถูก take profit บ้างเป็น
ค่ะ
short term เท่านั้นเองส่วนถ้า medium term ก็อาจจะออกของ หรือว่าลดพอร์ตการลงทุนลงไปแค่นิดหน่อยนะไม่ได้ ให้ประมาณการไม่ได้ให้ออกเยอะมากนะครับ
ไม่ได้ให้ออกมากนักแสดงว่ามุมมองคุณธวัชชัยมองว่าน่าจะขึ้นไปต่อได้ใช่ไหมคะ
นะ ก็คือทยอยออกไงฮะ ยังพอมีโอกาสนะเพียงแต่ว่าผมติดอยู่ตรงที่ว่าปริมาณการซื้อขายน้อยไปสักนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
ปริมาณการซื้อขายเนี่ยเมื่อเทียบกับรอบที่เคยขึ้นไปไฮครั้งแรกของปีนะครับที่ 314.64เนี่ยแล้วครั้งที่2อยู่ที่314.32แล้วก็ย่อลงมาในครั้งนี้เองเนี่ยปริมาณการซื้อขายมันครั้งนี้จะน้อยกว่า2ครั้งแรกนั้นเยอะพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเองตรงนี้เองผมก็เลยมองว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องลดพอร์ตการลงทุนละนักลงทุนอาจจะมีความระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยที่อาจจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นอยู่มากพอสมควรอย่างเมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นผลเอฟเฟกต์จากเรื่องของ 3G ชัดเจนมาก
ค่ะ
นะครับอันนี้เนี่ยเป็นประเด็นหนึ่งที่เราต้องขบคิดกันนิดนึงว่า ความแตกแยกทางความคิดเห็นทางสังคมเราเนี่ยมันแตกแยกกันออกไปคนละมุมกันเลย เพราะงั้นนี่มันยังขาดกลไกการจัดการที่ชัดเจนออกมาเพราะงั้นตรงนี้อาจจะบั่นทอนความมั่นใจในการถือครองหุ้นของนักลงทุนไป
ค่ะ
อันนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นหนึ่งส่วนในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานหุ้นรายหลักทรัพย์เองนี่ผมยังมองก็ยังไม่มีอะไรที่น่ากังวลใจมากนัก นะครับมีเพียงแต่เรื่องของ
ค่ะ
ราคาน้ำมันที่ยัง ไม่ชัดเจนแล้วก็ในเรื่องของกลุ่มโรงกลั่นหรือว่ากลุ่มพลังงานเองใน quarter 4ยังคงต้องลุ้นในเรื่องของราคาพลังงานอยู่นะฮะราคาน้ำมันดิบอยู่
ค่ะดูช่วงนี้กลุ่มของโรงกลั่นกับพลังงานเริ่มที่จะฟื้นตัวบ้างแล้วมุมมองโกลเบกมองกลุ่มนี้ยังไงคะ
แค่นั้นเอง ก็คือที่มองในมุมนี้ก็คือเราจะเห็นภาพของการ ฟื้นตัวของผลประกอบการใน quarter 3ที่ชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ
แต่ในช่วง quarter 4เนี่ยถ้าเป็น operate ปกติเนี่ยเรายังให้มีอัตราการเติบโตที่ดีอยู่ในสัดส่วนหนึ่ง นะครับประมาณการยัง คงเดิมอยู่หรืออาจจะเพิ่มขึ้นนิดเดียวเท่านั้นเองแต่สิ่งที่เขาจะหายไปนั่นคือกำไรพิเศษ อย่างเช่นในเรื่องของ stock gain
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่ง FX ต่างๆหรือแม้การบันทึกกลับ สินค้าคงคลังต่างๆนี่มันจะไม่เกิดขึ้นเขาไม่เกิดขึ้นนะพอเน็ตเป็นบรรทัดสุดท้ายออกมา เป็นตัวเงินแล้วเนี่ยมันจะน้อยกว่า quarter 3หน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับอันนี้ก็จะเห็นภาพของ quarter 3สะท้อนออกมาแต่ภาพของ quarter 4อาจจะทรงตัวหรือว่าบวกขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะ
ก็กลุ่มนี้น่าจะ rebound สั้นๆนะคะ
จะ rebound สั้นๆได้แต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันเป็นหลักนะถ้าราคาน้ำมันมีทิศทางที่
ค่ะ
ไม่ได้ปรับลดไปมากกว่านี้แล้วกลุ่มพลังงานเองจะมีค่อยๆไต่ขึ้นมากกว่าแต่จะไม่ได้หวือหวาเหมือนแต่ก่อนที่เคยเป็น lead นำขึ้นมานะจะยังไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เปิดสายนะคะอยากปรึกษาคุณธวัชชัยโทรเข้ามาเลยค่ะ 023383831 ถึง 3 นะคะเปิดสักสาย2สายนะคะไปที่สายแรกคุณเชษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสองท่านนะครับ
เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คือจากเข้า TTA ครับ เห็นมันไม่ลงมาราคาหน้ากระดานเข้าได้ไหมครับ
ค่ะ
ปตท GC ก็เหมือนกันครับ
ค่ะ2ตัวนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
มี TTA กับอะไรนะฮะเมื่อสักครู่ผมจดไม่ทัน
PTTGC นะคะกับ TTA ค่ะ
PTTGC
ค่ะ
คือ TTA อย่างนี้นะคือ เขาประกาศรู้สึกจะเพิ่มทุนไปถูกไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ระดับราคานั้นปรับลดลงมาอยู่พอสมควรแล้วก็ คือถ้าช่วงนี้ถ้าคุณจะเข้าไปเนี่ยผมแนะนำเป็นการเล่นในระยะสั้น short term ไปก่อนเนื่องจากว่ายังมี dilution effect เกี่ยวกับเรื่องของผลการเพิ่มทุนอยู่นะ อย่าลืมว่าผลตรงนั้นยังเกิดขึ้นแต่ราคาเนี่ยขึ้นไปสูงสุดที่ 19.5 แล้วไหลลงมาตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นมุมมองทางด้านเทคนิคที่น่าสนใจนะถ้าผมคาดการณ์ว่าอย่างนั้นเพราะงั้นระดับราคาไม่ได้ต่ำกว่า 15.8 ผมว่าคุณเล่นรอบเก็งกำไรได้นะ ยังพอได้อยู่แล้วก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 16.8 นะครับ อันนี้ตัวหนึ่ง
ต้านที่ 16.8 นะคะ ค่ะ
แล้วก็ PTTGC เองอาจจะทรงตัวยืนอยู่แถวๆ60 บาทอยู่ตรงนี้นะครับ worst case อาจจะปรับลงมาแถวๆ59 บาทได้เหมือนกันนะก็แนะนำยังคงเป็นแนะนำถ้าซื้อถือในระยะ medium term หน่อยหนึ่งตรงนี้ก็คิดว่าดูดีอยู่เหมือนกันในขณะที่แนวต้านหลักจะอยู่ที่62 บาทถ้าผ่านตรงนี้ได้เนี่ยในเชิงเทคนิคเป็นสัญญาณซื้อนะ
ค่ะสำหรับ TTA หลังเพิ่มทุนและแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
คือ TTA หลังคือยังไม่สามารถประเมินอย่างนั้นได้นะคือ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าราคาปิดของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างแต่เขาก็มีการ แถลงถึง ทิศทางเงินที่จะเอาไปใช้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากเหมือนกันนะ
ค่ะได้ค่ะงั้นไปที่สายคุณสมบูรณ์เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์อยู่ไหมคะ
ครับครับผู้สายอยู่ครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับจะถามตัวไอ้ ML นะครับ
ตัวไหนนะคะ
ML ครับ ML Maida Leasing
ค่ะ
ครับถืออยู่ละต้นทุนราคา 95 ตังค์ยังถือต่อได้ไหมครับ
95 ตังค์นะคะ
ครับแล้วก็ไอ้ตัว TKS ครับ
TKS เหรอคะ
ครับ
ค่ะ
ถืออยู่6.50 บาทต้องทำยังไงต่อครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณธวัชชัยเชิญค่ะ
ครับ ML มีต้นทุนอยู่ที่ 95 บาทแนะนำถือต่อก็ได้นะฮะเพราะว่าถ้าระดับราคาเองเนี่ย
95 ตังค์ค่ะ
95 สตางค์นะฮะขออภัยนะก็คือระดับราคาไม่ได้ต่ำกว่า
ค่ะ
1.12 ลงมาผมคิดว่ายังมีโอกาสลุ้นขาขึ้นต่อไปได้อีกสักหน่อยหนึ่งนะ
แบ่งทยอยขายทำกำไรออกมาสักนิดก็ได้นะคะ
หนึ่ง ก็ได้ฮะก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนตัว
ค่ะ
TKS ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
TKS ตอนนี้เองเนี่ยอาจจะ ถ้ามอง ทิศทางของ pattern ราคาเขานะยังไม่ได้ไปดูในแง่ของพื้นฐานนะครับ ก็ทิศทางราคาของเขาเองยังมีทิศทางที่เป็นเชิงลบอยู่มี support หลักอยู่ที่ประมาณ6บาท20 สตางค์จุดหนึ่งแล้วก็6บาทเป็นต้นนะ
ค่ะ
ก็ยังมีทิศทางที่น่าจะ ยังพอมีความเสี่ยงอยู่อะฮะที่จะไหลลงต่อ
ค่ะคุณสมบูรณ์เขาทุน6บาท50 สตางค์จุดคัทลอสอยู่ที่เท่าไหร่คะ
คือถ้าหลุด 6.2 ก็ cut loss ได้นะไม่ก็คิดว่า cut ไปก่อนก็ได้ฮะ
ค่ะดูแนวโน้มยังไม่สวยนะคะ
คือเขาก็เป็นทิศทางที่ยังเป็นทิศทางขาลงอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอหุ้นเด่นส่งท้ายสุดสัปดาห์วันนี้ด้วยค่ะ
หุ้นเด่นของผมยังมองตัวกลุ่มธนาคารอยู่นะอย่างวันนี้เราเชียร์ตัวเบอยู่นะครับเบก็มี
ค่ะ
fair value อยู่ที่34 บาทนะครับแล้วก็ใน cycle จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงปลายปีเองเนี่ย สินเชื่อในแง่ของบัตรเครดิตหรือว่าการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยเขาจะมีรายได้จากตรงนี้ค่อนข้างเยอะ NIM เขาอยู่ในระดับสูงอยู่พอสมควรนะ 4.35% นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่ถูก หลัก
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เวลาจำกัดนะคะเลยไม่ได้ถามลึกลงไปถึง CIMB กับตัว SCB ด้วยแต่ว่าที่แน่ๆเบตอนนี้นะคะมูลค่าราคาที่คุณธวัชชัยมองอยู่ที่34 บาทนะคะก็ยังคงเป็นหุ้นเด่นสำหรับบล.โกลเบล็กนะคะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้วันศุกร์ก็ขอให้ลงทุนกันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็มีกำไรแล้วก็แบ่งขายทำกำไรออกมาก่อนเพื่อที่จะล็อกความเสี่ยงเอาไว้นะคะยังไงก็ตามค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมากำหนดกลยุทธ์กันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะสวัสดีค่ะ